พระเอกพระเอิกน่ะมาแล้วบ่
ก็จะว่ามา
เข้าเมือแล้ว มาหน่อย สบายดีท่านผู้ชม สู เข้ามาทอดลูกค้า เข้ามาได้แม่อี บ๊ายบาย สบายดี อิหยังเกาะ ขอหยัง แต่งหยัง เป็นหยัง
ขออนุญาต
มาแล้วผัดจอดรถไว้อยู่เทิงพู้น มันอยู่ไสบักมอสน่ะ เฮือนนี้ ก็ได้ว่าอยู่พู้น
จอดรถอยู่เทิงนี่นะ
บ่พาเว้าหยังว่าเรื่องนั้นน่ะ มันละจั่งแส เอาแสดอกเดียวให้มันจบไปเลยนะ
เอฟซีมาหาว่า มาหาว่าไปเอฟซีเสือแค่คนตัก
มาพี้ มาพี้ เขาไปจอดไว้ทางรถนะ
โอ้ หล่อนะ พ่อเจ้าบ่าวนี่ แต่สิตื่นเต้นเนาะ
เมื่อวานนี้เอฟซีว่า อันพ่อน้องมอสมา อัน ยังเกาะมารบกวน บ่แม่นพี่น้อง
รบกวนหยัง
เขาเจ้าบ่เข้าใจ
แล้วมาอุดหนุนเนาะ
เออ แล้วมาอุดหนุนแหละ เฮาก็เลยถามเรื่องนั้น ถามเรื่องไปขอหั่นแหละ ทางพี่นางมา เพราะว่าไปบอกพี่นางมาแต่เช้าซะบ่
พี่ตัวเจ้านำเอาพี่
โอ้ย แขวหั่นนะ
มาหา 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 เพิ่นอยากขนมนะ มาแก้มเลยแพง โอ้ แพงแฮงอยู่ ลมก้น
อย่าตอแหลหลาย
ยินดีกับครอบครัวน้องมอสด้วยนะคะ
เอามาเบิ่งดู มีผู้ใหญ่ใจดีซื้อของให้บ่
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอยู่
ตั้งแต่เมื่อวานนี่บ่
ประเทศยังไง ประเทศเขาก็บอกยากนิดนึง เอาประเทศนอกดีกว่า ขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
บ่แม่นญี่ปุ่นติ
บ่ คนละคน
อ้าว
เคยซื้อจักรยานให้บักแสบ เอฟซี คุณพี่เขาเนี่ยนะ อันตาลี
ออสเตรเลีย
บ่แม่น
จักจำบ่ได้ ป๊าด ตัวหิวนัก ป๊าด
ซาบซึ้งบ่อ้าย
โดย
ขอบคุณเพิ่น
เอา
ขอบคุณเพิ่นโลด
ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่ช่วยเหลือครอบครัวของพ่อน้องมอสมาโดยตลอดเนาะ
จักรยานรถถีบน้อยก็ลาวเป็นคนซื้อให้
ขอให้ป้า
เฮาก็ได้ว่าทางญี่ปุ่น
ร่ำรวยร่ำรวยเด้อป้าเด้อ ปราศจากโรคภัย ปีใหม่ขอให้เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยร่ำรวยเด้อป้าเด้อ
1,800 เนี่ย ของน่ะ ขอบคุณ ส่งมา 2,300
ขอให้ป้าอยู่ดีมีแฮงเด้อป้าเด้อ
โรคภัยที่ร่ำรวย
จ้าป้า
เบิ่งดูหามีอีสัง
ขอบคุณนะป้า ก้มหัวลง
ก้มหัวลูก ก้มหัว
มันคือเป็นคนมาวะมื้อนี้ หือ บ่ สงสัยออกจากร่าง มีแน่ออกจากร่างแล้วนี่ จังหวะเบิ่งดูขี้ไก่หั้นนะสู
ซื้อให้ตั้งแต่ปีเขาอันไอ้แม่นไอ้ต้าไปน้ำแก่ๆ
ไผเป็นคนเอาไปน่ะ
เขาไอ้แม่น ไอ้ต้า แบกขามหวยน้ำแก่ๆ ใส่เรือตอนนั้นนะ
ม่วนหั้นแหละ มันอยู่กันหลายคนมันเลยม่วน
ได้หลายอย่างเลย สำหรับจักรายการอีกเลยประมาณ 18 รายการบ่ 18 รายการ สากกะเบือยันเรือรบ
ป๊าดโธ่ 18 รายการ
ปลากระป๋อง มาม่า นม ขนม น้ำปลา น้ำมัน ปลาแดก แป้งนัว อ๋อ รสดี รสอย่างครบอย่าง แบบ
เป็นงานดองของน้องมอส
บ่เกี่ยวกับงานน้องมอสอันนี้นะ ให้กินในเฮือน
โอ้ งานน้องมอสนี่ไปตั้งแต่แบบว่าไปแต่โตเนาะ
นี่ก็จะมาให้ใส่ในเฮือน ก็สิใส่หลายๆ เฮิงเติบอยู่ เฮาก็จัดมาให้พวกเกลือ นี่น่าจะมาแล้ว กินบ่
เบิดแล้ว เบิดแล้วเมื่อวานกิน
โอ้ มึงดู
มันบ่ตาสวดใช่บ่ เขาขายอันในงาน
เห็นอยู่ค่ะ ของในงานน่ะ
หลายโพดบ่ แม่น้องมอสก็ยิ้มดีกว่า ดีใจแน่ อย่าไปซีเรียสกับงานแต่งลูกชายนั่น
แป้งนัวน่ะ
มันใกล้สิแล้วแหละ งานลูกชายก็ได้
อดใจรออีก 2 มื้อ มาม่า
มื้ออื่นนี่บ่ไปขอน่ะ
โดย โดย
โอ้ย
ขนมอีก 2 โลนี่ขนมนี่ ขอบคุณหลายๆ เด้อป้าเด้อ ขอแม่
บ่รู้ละ ขอบคุณหลายๆ เด้อป้าเด้อ
นี่นี่
นก นก นก
ขอบคุณหลายๆ เด้อป้าเด้อ ທີ່ຊື້ຂະໜົມໃຫ້ຄອບຄົວ
ຂະນ້ອຍ.
ຂະນ້ອຍ.
ນຸບໄວ້ ນຸບໄວ້ ເອີ.
ທີ່ຊື້ ໂອ້ຍ ຢາກອາຍລະ. ກິນ ກິນຊະ ບໍ່ຕ້ອງເວົ້າແລ້ວ. ມື້ນີ້ມັນເປັນຄົນມາ.
ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ້ຄັບພີ່ ທີ່ອຸດໜູນຮ້ານສີຂຽວ ແລ້ວກະ
ຄອບຄົວ
ທີ່ຊັບພອດຄອบຄົວອັນອ້າຍຮັກເນາະ.
ຕັ້ງແຕ່ຊື້ລົດຖີບໃຫ້ບັກແສບນ້ອຍ.
ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ. ຕື່ນເຊົ້າມາມື້ນີ້ກໍມີເຈ້ດຳກັບຫຼານ 500 ບາດ ພໍ່ໃຫຍ່ພາຍ 500 บาท ແລ້ວກໍນີ້ມາອີກແລ້ວຄອບຄົວໜຶ່ງ ໄປເບກໄວ້ແນ່ ອັນແມ່ມິນໄປເບກໄວ້ກ່ອນ ໃຫ້ເຂົາຢູ່ຕູບພຸ້ນຖ້າ. ເອີ ຫັ້ນແຫຼະ ກໍດີໃຈ.
ວ່ານີ້ກໍເປັນຄັ້ງແລກຂອງເພິ່ນເນາະ ທີ່ໄດ້ຫຼາຍ.
ແມ່ນ.
ມາມ່າ.
ກໍເປັນຄັ້ງແລກ ກໍບໍ່ມີຫຍັງຕອບແທນເນາະພີ່ເນາະ ມີແຕ່ຄຳຂອບຄຸນ.
ມີແຕ່ຄຳຂອບຄຸນ ແລ້ວກໍຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກຄົນທີ່ມາອຸດໜູນ ພີ່ປ້ານ້າອາທີ່ຄອຍຊັບພອດ. ລົດຖີບຈົນເພແລ້ວ.
ຄອບຄົວນ້ອງມອສ ຄອບຄົວພໍ່ນ້ອງມອສກະຄືຢ່າງທີ່ເຫັນຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ຈັດມາ.
ກໍບໍ່ມີກິນ ຈົບນະ ຄຳດຽວຫັ້ນແຫຼະ ກໍບໍ່ມີກິນ. <laughs> ທີ່ມີກິນທຸກມື້ນີ້ກໍມີແຕ່ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ຄອຍຊັບພອດຊ່ວຍເຫຼືອມາຕະຫຼອດທຸກຢ່າງ ຕັ້ງແຕ່ລົດໄຖນາ.
ແມ່ນ ພີ່ຂຽວ ຕອນນີ້ກໍເພິ່ນສ້າງເຮືອນຢູ່ ສ້າງເຮືອນຢູ່ ວ່າຖ້າບ້ານເສັດມາທ່ຽວ.
ແລ້ວບັກມອສນະບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບບໍ່?
ໄປຢູ່ພຸ້ນບໍ່ໄດ້ຖ່າຍ.
ໄປຢູ່ພຸ້ນລະບໍ່ໄດ້ຖ່າຍ. ແລ້ວຊິບອກເດີ້ ທາງດອງທາງນັ້ນນະເນາະ ຖ້າແມ່ນສະຫຼາດຫັ້ນນະ ອັນນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ວ່າໂງ່ໄດ໋ ກໍບໍ່ໄດ້ວ່າຊຸມເຈົ້າໂງ່ ເວົ້າເຖິງຄັນແມ່ນຊຸມເຈົ້າສະຫຼາດ ກໍພາກັນຖ່າຍຄລິບກັບລູກເຂີຍ ຊ່ອຍກັນຖ່າຍຄລິບ ມັນກໍຊິໄດ້ຢູ່ດອກເງິນໃຊ້ນະ. ມັນຊິພໍໄດ້ກິນໄດ້ໃຊ້ຢູ່ດອກເງິນ ກໍໄດ້ຖ່າຍຄລິບຢູທູບນະເນາະ. ຊິວ່າ ອ້າວ ບ້ານສີຂຽວມີເງິນຫຼາຍ ວ່າຊິສາມາດຊັບພອດບັກມອສໄດ້ ມັນເປັນໄປບໍ່ໄດ້ ຊຸມເຈົ້າຄິດຜິດ.
ຂະໜາດລູກຂ້ອຍຍັງຊິບໍ່ໄຫວແລ້ວ.
ລູກຫຼານຊຸມຂ້ອຍ ຄອບຄົວຊຸມຂ້ອຍ
ກໍຈະໄມ່ລອດ.
ຊັບພອດໄດ້ ແຕ່ມັນເປັນໜີ້. ເປັນໜີ້ໃຜ? ພໍ່ມັນຊິເປັນໜີ້ ຊິບອກຊະນີ້. ບັກມອສມັນມີຫຍັງ? ມັນບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງ. ຢ່າໄປຫວັງຈັ່ງຊັ້ນ. ເຫັນບ້ານສີຂຽວມີເງິນ ເຫັນຂ້ອຍມີເງິນ ຊິມາຫວັງວ່າຂ້ອຍຊິຊ່ອຍບັກມອສຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້.
ຄິດຜິດ.
ຊຸມເຈົ້າຄິດຜິດເດີ້ ຊິບອກເດີ້.
ກໍບໍ່ໄດ້ເດືອດຮ້ອນກັບມັນໃດ໋.
ກໍບໍ່ໄດ້ເດືອດຮ້ອນກັບມັນເດີ້ ຊິບອກ.
ມີແຕ່ພໍ່ນ້ອງມອສເດີ້.
ເອີ
นี่พ่อน้องมอสเป็นคนแบกเนาะ
หั้นแหละ บอกไว้ส่ำนี้แหละ ถ้าซุมเจ้าฉลาดพอน่ะนะ เว้ากับมันดีๆ ปรองดองกัน สามัคคีกัน เอื้อยอ้ายน้องอยู่ในครอบครัว พ่อแม่อยู่ในครอบครัว ลูกเมียแม่นละวะ ปรองดองกัน ซ่อยกันถ่ายคลิป เงินมันสิไปไส คันมันบ่ใช้นำกัน
ข้อยสิเว้าโลด ดองได้ยินกะ เอาไปมาเว้าในคลิปนี่ ว่าแนวบ่ดี ผัดไปลงสู่ลูกข่อยผู้เดียว ฮ้ายลูกข่อย
เอ้า
ว่าแนวนั้นแนวนี้ เว้าใส่มันนะ
เอ้า
แต่พอเว้าใส่มันแนวนั้น มันบ่ถืก
อ้าว
อยากน้อยใจแหน่น้อยหนึ่ง
ลูกข่อยมีแต่จ่มเว้าแนวนั้นเลย
บักมอสน่ะมาเว้า นั่น
มีแต่ว่าแม่เฒ่าว่านั่นเห็นในคลิปแล้วเว้าใส่มันแนวนั้น
เว้าประชด
เออ
ประชดลูก
แล้วข้อยสิบอกซุมเจ้า คันซุมเจ้าอยากมีอยู่มีกินน่ะนะ คันซุมเจ้าอยากมีคือซุมข่อยว่าซั่นซะ
บ่ คันมีหยังมาหาเฮาพี้ อย่าไปลง
บ่ สิบอกวิธีการหาเงินเขานี่ สิบอกวิธีการทำมาหากินของเขานี่
สบายดีแม่
เขาเจ้าสิบ่ต้องมาคิด เขาเจ้าสิบ่ต้องมาคิดมาโยนมาใส่ซุมข่อย
ผู้เดียวพี่บ่ต้องลงใส่มัน
เออ
บ่จักหยังลูกข่อยนั่น
อ้าว
กะสมมักแน่เนาะ กะสมมัก
ข้อยบ่อยากเว้าแล้วนะ
มาแล้วจังเว้าข่อย
มาแล้วจังเว้า นี่ข้อยก็เว้าเลยในคลิปนี่ ข้อยบอกเลยนี่ในคลิปนี่ สิมาหวังเงินนำข่อยน่ะเป็นไปบ่ได้ และกะซุมเจ้าเว้าหยังบักมอสมาเว้าสู่ฟังเบิดแล้ว ข้อยบ่อยากเว้าออกซื่อๆ ในคลิปนี้ คันข้อยเว้าหลาย คนสิด่าซุมเจ้า คนเบิ่งนะ ข้อยสิบอกซะ คันอยากมีกินมีใช้ อยากมีเงินใช้เงินจ่ายในครอบครัว ก็สามัคคีกัน ปรองดองกันกับลูกเขย เออ เอาอาป้าลุง ลูกเมียซ่อยกันล่ะวะ ถ่ายคลิปก็ฮู้อยู่ว่าถ่ายคลิปมันคืองาน มันได้เงิน พอได้เงินมาแล้วก็แบ่งกัน สามสี่คนอยู่ในเฮือนแม่นล่ะวะ อันนี้ยังบ่ทันเห็นจักเทื่อเด้อ กับแม่เฒ่าบักมอส กับพ่อเฒ่าบักมอสนะ
เจ้าสิได้เห็นอยู่
หากสิได้เห็นอยู่ เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังอยู่
เฮาน่ะอยากเห็นป้ามัน เฮาน่ะ แม่เฒ่าพ่อเฒ่าเห็นแล้ว
เห็นแหละ
เฮาน่ะยังบ่ทันเห็น
เห็นป้าบักมอส
ถ้าอยากได้เงินก็ต้องทำงาน เห็นเฮามีสิมาหวังนำเฮา มันเป็นไปบ่ได้ สิมาหวังให้เฮานี่ซ่อยงานบักมอส
คิดผิด เอาสมองส่วนใดมาคิด
เงินไผเงินมัน
อ้อ
เงินรวมกัน
แม่นอยู่
เงินไผเงินมัน ขนาดเอื้อยน้องอยู่นำกันนี่นะ ยังเงินไผเงินมันเลย
มันก็ว่ามันพอมัน
เออ
เห็นว่ามาอยู่นำกัน ก็คิดว่าคงดีนำกันเนาะ แต่ว่ามาหา
มันไปอยู่กะ เออ กะสามัคคีกัน ให้มันถูกต้องปรองดองกัน บ่แม่นว่าจักอีหยัง มีแต่ฮ้าย มีแต่เว้า มีแต่ด่ามัน จักอีหยัง ขนาดบักมอสเว้าบ่เป็นนะ มันยังฮู้จักมาเล่า มันกูสิเว้ามันเบิดซ้ำซะ
แล้วเบิ่งย่ามาเลี้ยงปีหนึ่ง จนใหญ่
ต้องฉลาดแม้ ฮู้จักใซ้ ยั่วใซ้มันคนน่ะ มีไผแน่บ่มักความดีน่ะ
คันอยากลง ลงแต่ข่อยที่ผู้เดียว
มาเว้ากับซุมเฮา
แน่
ถามแม่
แม่น้องมอสว่าคันอยากเว้าอยากด่าน่ะ มาด่าแม่มันพี้ บ่ต้องไปด่าลูกมันว่าซั่น เออ สิฮับเอง
ฮับเองลูกข่อยนะ บ่จักมันคือเก่านั่นแหล้ว เพิ่นตอนนี้แม่มันอยากไห้ซะลูกนะ บ่จักที่มาเอา
มันถืกกดดันหลาย
ใหญ่ที่นี่เนาะ มันมาเอาเมียซะ
มันสิฮู้จักอีสัง
อยู่ได้แหละ ม่วนมันก็นำพ่อเฒ่า
ถืกแต่กับพ่อเฒ่าซะบักมอสว่า มันมาเว้าสู่ฟังนะ มันบอกว่ามันย่องแต่พ่อเฒ่า พ่อเฒ่าน่ะดีสุด หาไสบ่ได้แล้วพ่อเฒ่าน่ะแบบนี้นะ มันว่า
พ่อเฒ่าหาดีบ่ได้ แม่นว่าส่ำนี้นะ
เรื่องงานเรื่องแต่งน่ะ เฮาต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว
เฮารับผิดชอบอยู่แล้ว แต่การจ่มการด่านี่มันบ่แม่น
โอ้ย เฮาน่ะคันย่างมาด่า เว้าว่าบ่สมกูนั่น ตลาดแล้ว
คือบอกคือเว้าหั้นแหละ คันอยากมีเงินใช้ก็ให้มันถูกต้องปรองดองกัน สามัคคีกัน ซ่อยกันถ่ายคลิป อันนี้บักมอสเมืออยู่พุ้น คลิปก็บ่ได้ถ่าย
อยู่นำพ่อเนี่ยมันได้หลายเติบแล้ว
ก็ฮู้อยู่ว่ารายได้มันก็มาจากคลิป กูบ่อยากเว้านะ คันกูเว้าแล้วมันยาว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอ่ะดิ เฮ้ย ตัวเองตื่นเต้นอยู่บ่ เอารับไปฟังกูมื้อนี้
สิเว้าซะ ตอนแรกน่ะว่าสิเมือรีวิวเฮือนมาแล้วนี่ หลานไผนี่แม่นบ่ ในกรณีอันนี้เว้าแต่อันเฮาอันนี้ อยากฟังก็ฟัง ถ้าไปรีวิว
ฟันธง
ถ้าไปรีวิวมันก็สิมีผู้ใหญ่ใจดีช่วยเหลือ เขาฮอดสิสร้างเฮือนให้พุ้น
คันบุญมี
เฮือนบักมอสมีหยังตะกี้ หน้าต่างฝากระตาด
อันคันว่าฮั้วกะเซ คันว่าราคาฮั้วกะปัวโจก
บ่มีรถไถเพิ่นก็ซื้อให้
รถไถบ่มีก็เพิ่นก็ซื้อให้ ไดบ่มีเพิ่นก็ซื้อให้ ไฟบ่มีเพิ่นก็เข้าให้
ไฟบ่ได้มีก็เพิ่นก็เข้าให้ อันนี้คือกันตอนแรกนะ เฮาสิไปแล้ว เฮาสิไปแล้ว อีคูณมันว่า อีแม่บ่อยากให้ไปถ่าย ตามอีทน่ะเด้ ก็มาถามอีคูณว่า เออ บ่ให้ไปถ่าย กูก็บ่ไปว่ะ ก็สิยากหยัง ก็สูบ่อยากได้หยังแต่ว่า จักบ่ให้กูไปรีวิว นี่ ว่าแนวนี้ <laughs> หั้นแหละ ก็ตามนี้ ก็แม่นถูกต้องปรองดอง เว้า เว้านัวหัวม่วน เว้าถืกกันเนาะ ดองต่อดอง เว้าถืกกันซั่นซะ สามัคคีกัน อันนี้ดองจักอีหยัง เว้าคือจะเป็นศัตรูกันนี่
มีแต่ว่าเว้าเว้ย แต่ว่าเฮาบ่เข้าใจ
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
เฮาบ่เข้าใจ แต่ว่าเฮาเข้าใจ เฮาเข้าใจเนาะ
คือบ่อยากเป็นดองกันนี่เว้านะ
บ่สมมันมักฮักกันแล่นนำกันมา
คันโทรมาแล้วก็มีแต่ว่าเฮาบ่เข้าใจ มีแต่ว่าเฮาบ่เข้าใจ เฮานี่เข้าใจโพด
เข้าใจโพด
บ่เข้าใจนะ
ให้มันกระจ่างซะ ว่าข้อยเนี่ยพร้อมที่สิซ่อยอีคูณ
มันคันว่ามันง่ายๆ เฮาก็เฮ็ดง่ายๆ เบิดแต่นะ
แต่แรกนะ ตั้งแต่บักมอสเอาเมียมาแรกๆ นะ ข้อยนี่พร้อมที่สิซ่อยอีคูณ เออ FC เขาเจ้าก็พร้อมว่าให้ไปรีวิว
เขากำลังย่องเนาะ
เขากำลังย่อง
แนะนำ เออ เฮามาถ่ายคลิป ถ่ายคลิปคู่กับเมียจังซั่นจังซี่
แล้วบัดนี้ไปถ่ายคลิปก็มีคนมาเว้าใส่ ว่าซั่นบักมอสว่า พอเมื่อถ่ายคลิปอยู่พุ้นก็มีคนมาเว้าใส่ เจอกูเด้มอสว่า กูสิตีปากมันเบิ่ง
ก็ซ่อมก็มื้อนี้เขามาเบิ่งคลิปแล้วก็สิไปด่ามอสได้นะ
ด่าก็ด่าโลดแหละ
ด่าก็ด่าได้อยู่ดอก ด่ามัน
ด่าก็ให้มันเข้าใจ ให้มันฮู้ซะ
หลายเทื่อด่ามันสิอดได้เด็กน้อยนะ เนาะ เจ้าได้สิ
อ้าว ใจคนมันสิไปห้ามได้บ่
แต่พ่อน้องมอสก็ยังบ่อยู่นำแม่เฒ่า แม่เฒ่ายังบ่เอานำเลย
เอาบ่ได้ก็เบิ่งคลิปมาลง คลิปมาลงใส่มันแน่
เบิ่งคลิปแล้วมาลงใส่มัน
ยังจะมาลงใส่มันแน่ๆ นะ
อันในกรณีว่าเบิ่งคลิปแล้วไปลงใส่มันแบบนี้ คันให้มันออกมาเว้าในคลิปเด้ มีคนก็ไปด่าแบบนั้น มันสิบ่สมองแตกตาย ผมว่าความเครียดนะ เออ
ไปได้คลิปคันเอาไป
มันถ่ายคลิปนะมันได้เงิน สิบอก คันแม่นเมือจังซั่นนะ บอกอยู่ อีคูณนะ บอกอยู่ให้ซอยกันเด้อ ลูกหลานซอยกันถ่ายคลิป ยอดวิวกำลังดี เมืออยู่บ้านปุ๊บ เฮาบ่ถ่ายฮอดคลิป ทั้งๆ ที่กูบอก กูสอน กูบอก กูเว้า บ่อนที่มันสิได้เงินใช้ บ่เอา บ่ก็บ่เอา ก็บ่ต้องมีหยัง เว้าเรื่องสูทคือกัน กูเตรียมสิจ่ายให้พอแฮง 2,500 นะ
เด้อ มื้อน่ะสิเล่าให้ฟัง เขาเบิ่งโลดในดอง เฮาน่ะถามมันเขาแล้วว่า ไอ้เขาว่า 2,800 สูทนั่น แล้วบัดนี้แหละ โทรไปถามหลาน บักมอสบ่ได้สูทนะ บักมอสว่าทางเมียน่ะจะเอา 3,000 แต่ว่าเขาเจ้าแต่งให้ห้าคนนะ ถามเมีย เฮาว่าคันมึงเสียพูดน่ะกูสิยกเลิก ทางเฮานี่
ก็ไปยกเลิก
เฮาก็ยกเลิก บัดนี้กูปัดเขามาเบิ่งในคลิป บัดนี้ตาดองตัวนี้อยากซอย 2,500
บ่แม่นว่าอยากซอย กูสิจ่ายให้เลยสองคนผัวเมียมันน่ะ 2,500 นะ
ค่าสูทนี่ เว้าอีหลอด แปดว่าซั่น หาว่าเฮาน่ะตอแหล ไผตอแหลกันแน่ เฮาว่ากูยกเลิกแล้ว กูบ่สิไปกลับคืนได้จังได๋ ของสูว่าสิเอาอัน 3,000 น่ะ แต่งห้าคน หมายถึงว่าแต่ง
เฮาน่ะยังบ่ทันไปตกลง เฮาน่ะแค่ถาม
แค่ถาม
และทางนั้นไปลั่นความก่อน
ว่าสิเอาทางพุ้น
เออ ทางนั้นว่าเอาแล้ว ก็ทางนี้ก็ยกเลิกแล้วว่า
เลิก เฮาเลยว่าเฮาบ่ยุ่ง
เออ ในเมื่อเขาเจ้าเอาทางนั้นแล้วก็เอา
เฮาเว้าอีหลีว่าเขาเจ้ามีเงิน เขาเจ้าเอาไปโลด นั่งเว้ากันหลายคนอยู่ น้องสลาอยู่
ก็นั่นแหละ ก็คลิปนี้ก็เคลียร์ซะ อย่ามันมีปัญหาหยังอีกบาดนี้นะ
ว่าเฮาตอแหล คันว่า คันเก่งจริงมาหาเฮาอยู่เฮือนพี้
อ้าว
อย่าไปลงใส่บักมอส
อ้าว เจ้า เจ้าเอ้ย จากดองกลายเป็นเดือด มึงอย่า เออ ก็คือที่บอกหั้นแหละ คันอยากได้เงินก็ซ่อยกันถ่ายคลิป เว้าดีๆ กับลูกเขยน่ะก็ได้ ซ่อยกันถ่ายคลิป เพราะว่าถ่ายคลิปแต่ละเดือนน่ะ รายได้มันก็ได้อยู่แล้ว รายได้มันได้กว่าเจ้าหาขี้ซี้อีกอ้าย
บ่ได้ซื้อแป้งนัว ซื้อปลากระป๋อง
ก็พอจุนเจืออยู่ดอกในครอบครัวนั่น
มันก็สบาย มันบ่ได้หนักเนาะ
เบิ่งบ่าวมีน่ะโลดเป็นตัวอย่าง
เขามีทุกอย่าง
เขามีทุกอย่างย้อนถ่ายคลิป ก็เบิ่งหั้นแหละ
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เฮ็ดสวนก็เฮ็ดสวนนำกัน
มันต้องสามัคคีกัน มันต้องฮู้จักอันนี้
เงินเดือนมาแล้วจ่ายลูกน้อง
ให้มันกระจ่างซะ เข้ามาฟังตัวนี้นะ บางทีก็เบื่อ บางทีก็ได้
คันว่าทางเฮาตอแหล
เอ้า
ตอนไปเว้ากันสามคน
อาติเจ้า ตั้งแต่ต้น นั่น อย่าให้กูเว้ามาเด้อตัวนี้ เจ้า
ไปหาในดอง ในดองเว้าว่า ขอให้ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายนี่ฮู้ ฮับฮู้กันว่าพวกมันน่ะได้กันแล้ว แต่งตอนใดก็ได้ ขอตอนใดก็ได้
เอ้า
ไผตอแหล
อ่ะยะ
อ้าว ยามใดยาม
ไปอีกนี่ สองผัวเมียไปอีกว่าขอซื่อๆ นี่
ไปหานำกัน
นี่ สองผัวเมียนี่ไปอีกว่า ให้ขอซื่อๆ ขอซื่อๆ แล้วบ่ให้แต่งดอก
ขอจั่งแต่ง แม่นแต่ว่าอ้าย
เออ
ขอให้ซุมเฮานี่ฮู้กันแล้วว่าเขาได้กัน อ้าว
มีอยู่ได้หลัก
คลิปเฮาก็มี หลักฐานเฮามี
อาติเจ้า
เจ้าจั่งได๋ดอง
อ้าว บาดนี้สองผัวเมียไป
ว่าให้ไปขอ
ขอซื่อๆ เขามีจั่งแต่ง พอมาว่าแต่ง แต่งก็แต่ง มื้ออื่น
บ่ได้ว่า
ไปขอ
ไปกันแน่ เอา
อาติเจ้า
บ่มีกระดูก
อ้าว
เออ
แต่งให้มันแล้วกันแล้ว แล้ว
เฮาน่ะตามใจในดองทุกอย่างอยู่แล้ว ดองว่าขอก็ขอ ดองว่ากินก็กิน
บ่ได้เคยขัด
บ่ได้เคยขัด
มันง่ายๆ ก็ว่าง่าย
อ้าว
บ่ได้เคยขัดว่าบ่เอาเด้
แต่ว่าเฮาน่ะมักยาก มักเฮาทุกคนน่ะมักง่าย เจ้ามักยาก มักยากหยัง
จักมักยากบ่อนใด
คันว่าขอก็ว่า คันว่าขอแล้วก็ว่ากินก็กิน แล้วเฮาก็บ่ได้ขัดหยัง
โอเค พี่น้องป้องปาย เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ มื้ออื่นเจอกัน
ใช่
กูสิซูมเบิ่งหน้าผู้นั้น กูสิซูมเบิ่งหน้าผู้นี้
กล้องก็ประมาณสี่ห้ากล้องพุ้นแหละไปมื้อนั้น
เออ กูก็สิบ่ปากดอก กูก็สิซูมเบิ่ง เออ ผู้ใดเว้าเป็นๆ กูก็สิซิงกล้องไปใส่ ก็สิซูมกล้องไปใส่ ผู้ใดเว้าเป็นๆ ก็ได้
เฮาอยู่นี่เฮาน่ะ คลิปเฮาก็ถ่ายไว้บ่แฮงได๋
ติเจ้า
โอ้ย โตนั้นสิฮู้จักว่าผู้ใดเว้าเป็น ผู้ใดเว้าบ่เป็น สบายดีพี่น้อง
อ้าว เขาก็สิเว้าในงานหั่นแหละเนาะเฮ้ย
คันเว้าบ่เป็นก็ อู้ย จะเป็นปากดี
อ้าว
ไปเว้าเหมือนกัน